วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครบอสนะฮะอ่าบอสตัวใหม่นะฮะที่มาในอัปเดตนี้นะฮะก็เดี๋ยวในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับหรือคนสงสัยนะครับเดี๋ยวจะยกไปในคลิปถัดไปนะฮะขอรีวิวตัวละครเดือนนี้นะครับเป็นมืดบอสตัวใหม่นะฮะบอสมืดตัวใหม่ซึ่ง ได้ทดสอบแล้วนะครับค่อนข้างที่จะว้าวนะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทดสอบว่าเอ้ยตัวละครตัวใหม่เดือนนี้มืดตัวใหม่น่าเปิดหาไหมเพราะว่าเดี๋ยวประมาณต้นต้นเดือนนะฮะประมาณวันที่ สิบสอง สิบสาม ก็จะมีแสงตู้แสงสองตัวมาให้เปิดนะฮะแล้วก็พอแสงหมดก็จะมีมืดสองตัวมาให้เปิดเออเราจะเปิดหาตัวนี้ดีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่ะก็ตัวละครบอสตัวใหม่รอบนี้เป็นมืดไหวพริบนะฮะซึ่งตกใจเหมือนกันตอนแรกคิดว่าเป็นว่องไวนะเพราะว่าถือปืนแต่สรุปไม่ใช่ครับออกมาเป็น ไหวพริบนะฮะซึ่งทักษะนะครับ skill แรกก็จะเป็น buff นะฮะเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกนะฮะก็คือคล้ายๆ อ่าตัวละครม็อบนะอ่าตัวม็อบตัวเฟรุนนะที่มีเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะก็จะทำให้ยิงไกลขึ้นไปอีกนะฮะแบบยิงกว้างขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วน skill สองก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ไม่ได้ฟื้นฟูเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ได้อยู่นะฮะมันเป็นตัวไหวพริบฟื้นฟูแนวหลังเนาะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้แย่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับต่อหนึ่งวินาทีนะครับนะ ไฮไลท์หลักนะฮะก็คือจะเป็น damage นะครับทะลุอมตะนะครับยกเลิก buff ต่อเนื่องคล้ายๆบาวล็อกเลยนะครับอันนี้ลดหลบทักษะด้วยนะครับก็จะทำให้ศัตรูที่ใส่เกียร์หลบ skill อะไรพวกนี้ก็จะ อาโดนง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สร้าง damage ความเสียหายที่ สามพันสามร้อย นะครับอ่าประมาณนี้นะครับแต่ไฮไลท์หลักของเราเลยก็คือความสามารถใหม่ต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะฮะก็คือกันห้าวินาทีถ้าเกิดว่าตัวละครที่มีความสามารถนี้นะครับถ้าหยุดห้าวินาทีติดจะมีโล่ป้องกันนะฮะก็คือหยุดห้าวินาทีไม่สามารถทำอะไรกับตัวละครนี้ได้เลยเพราะว่ามีความสามารถอันนี้นะครับอ่าแล้วตัวละครความสามารถ hyper เป็นทางด้านตัดแร่นะครับซึ่งทีมหลักของผมเนี่ยผมจะเปิดหาเนาะอ่าเพราะว่าทีมหลักผมเล่นตัดแร่อยู่ ไอ ดี หลักผมก็อยากจะเปิดให้ได้นะครับแล้วส่วนความสามารถเก้าดาวดีที่สุดก็คือสร้างร่างโคลนนะครับอ่าไม่ได้มีรัดแอคแท็กนะถ้ามีนี่แจ๋วอ่ะแต่ไม่เป็นไรร่างโคลนก็โหดนะครับ ได้เหมือนกันนะฮะอ่ะ นี่เลย โหดมากบอกเลยอันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่าการเล่นเป็นยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันก่อนนะครับว่าตัวละครเนี่ยเก่งยังไงดียังไงทำไมผมถึงบอกว่าเก่งนะฮะอ่ะก็ในเรื่องของระยะยืนเนี่ยได้ระยะยืนมาที่ สี่ร้อยแปดสิบ ยืนไกลมากนะฮะส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ก็อาจจะไม่ได้เคลื่อนที่เร็ว แปดสิบแปด ก็ปกติเนาะไม่ได้เร็วมากอะไรมากนะฮะก็เคลื่อนที่ ปกตินะครับไม่ได้เร็วนะฮะแต่ก็ใช้งานได้นะครับคือตัวละครเขายืนไกลเนาะก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะอ่ะก็ผมใส่เป็นหลบนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันเป็นตัวไหวพริบมันเปราะอยู่แล้วนะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูนะครับว่าความโหดของตัวนี้เป็นยังไงนะอันดับแรกก็เดี๋ยว test damage ให้ทุกคนดูกันนิดนึงนะฮะอ่า อ่ะโอเคอ่ะก่อนไปนะลืมพูดนะฮะขอนิดนึง อ่าตัวบอสนะฮะในเรื่องของศักยภาพนะผมได้ test ใน stream เบื้องต้นแล้วนะครับตัวละครนี้ไม่ค่อยใช้ skill นะเพราะฉะนั้น ใครมี rune สี ม่วงนะฮะอ่าสีม่วงเนี่ยยัดไปจะได้อัตราใช้ skill เพิ่มมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็มี rune แดงก็ยัดไปเลยนะครับเพิ่ม damage กายภาพแล้วก็เวทอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ rune สีเหลืองใส่ได้นะเพิ่มอัตราแม่นยำของทักษะขึ้นไปอีกนะครับแม่นยำทักษะเนาะไม่ใช่โดนแน่นอนโอเคนะฮะแม่นยำทักษะจะไปหักล้างกับหลบ skill เนาะอ่ะโอเคมา นี่ฮะมาเดี๋ยวมาดูเรื่อง damage กันนะว่าตัวบอสเนี่ยจะยิงบอสนกแรงไหมนะเออแรงขนาดไหนอ่ะมาดู นี่ครับปล่อยมาอันนี้ก็จะเป็น buff นะซึ่งตัวละครก็เท่อยู่นะพูดถึงอ่ะเออนี่ครับ buff buff สองทีด้วยประเด็น <laughs> ยิงครับปืน Gatling นะฮะอ่าก็ damage ไม่ได้หนักนะแต่ก็ อ่า ยิงแล้วก็ขึ้นไอ้นี่อยู่เนาะรูปถุงเงินนะฮะอ่า damage ไม่ได้หนักแต่อย่างใด โอ้โหเหมือนมันจะยิงข้ามข้างหน้าวะ <laughs> น่าจะข้ามเนาะยิงข้ามยิงข้ามอยู่ เอออ่ะนี่ยิงอยู่ ก็ damage ข้ามหลังตัวละครนี้ก็ damage ข้ามเนาะนี่ฮะ damage ข้าม นี่อ่าก็ประมาณนี้ damage ไม่ได้หนักมากนะครับไม่ได้หนักมากแต่เดี๋ยวผมให้ดูทีเด็ดว่าทำไมถึงน่าสนใจนะฮะอ่ะเรามาดูในเรื่องของความลึกของ skill กันหน่อยว่าบอสตัวเนี้ย ยิงลึกขนาดไหนนะครับเออ ยิงลึกขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะ มาอันนี้ผมเป็นจอใหญ่เลยนะเดี๋ยวผมย่อให้ตัวเองเล็กๆหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับบอสปล่อยออกมา ยิงยังยังไม่ยิง อ่ะ นี่ครับไม่ใช้ skill นะค่อนข้างติดไม่ใช้ skill เท่าไหร่ นี่ครับเห็นไหมครับว่ายิงแบบสุดจอฮะดูฮะ จากหน้าป้อมโดนกดอยู่ครับ หน้าป้อมโดนกด เอาไม่ยิงอ่ะโอ้โหไม่ค่อยใช้ skill เลยอ่ะเห็นไหมทุกคนต้องเติมอัตราใช้ skill นะบอสอ่ะ ไม่ค่อยใช้เลย น่าจะติด buff มั้งเนี่ยติด buff ถุงอะติด buff ถุงอย่างเดียวเลย เออ อ่าไม่ใช้ skill เลยครับ <laughs> อันนี้นะยิงแล้วยิงแล้วนี่ยิงนะ Gatling ยิง เออเห็นไหมว่า ระยะ skill เนี่ยไกลมากนะฮะคือถ้าเทียบกับบาวร็อกเนี่ยตัวเนี้ยยิงไกลกว่านะไกลกว่าบาวล็อกอีกนะบาวล็อกก็ข้ามเนาะแต่บาวล็อกไม่ได้ข้ามขนาดนี้อันนี้คือแบบไกล ไกลมากๆเลยอ่ะเออแล้วตัวเขามี buff เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะไปอีกอ่ะก็จะยิงไกลเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะสำหรับตัวบอสตัวนี้เนาะเออไอบอส บอสนักอะไรเนี่ยบอสนักล่าปะเออบอสนักแม่นปืนเห็นไหมยิงโอ้โหแบบไกลมากครับหน้าป้อมเรายันต้นยันไอ้นั่นนะฮะเนี่ย เนี่ยยันเนี่ยโอ้โหยิงแบบ ไกลเกิน นี่ฮะ นี่เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์เนาะอ่ะน่าจะต้องเติมอัตราใช้ skill เปลี่ยนเกียร์มาแล้วนะครับบอสไม่ค่อยใช้ skill เลยนะครับอันนี้น่าจะต้องแก้โดยการแบบใช้อ่า เกียร์ที่มีอัตราใช้ skill เนาะอืมอืมน่าจะต้องแก้นะฮะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูว่าระยะยิงเขาลึกขนาดไหนนะฮะถือว่าโกงมากๆเลยนะตัวนี้อ่ะดูนะครับ ยิงมาแล้วนี่ครับเห็นปะสุดจอไอตัวนี้ขึ้นพลาดนี่ไอตัวเขียวขึ้นพลาดครับสุดจอ นี่ผมถอดเกียร์ก็จะเปาะหน่อยเนาะอ่าไม่มีเกียร์เลือดให้เห็นไหมครับเนี่ยสุดจอแบบโอ้โหยิงเนี่ยฮะ คือยิงไกลมากครับตัวบอสแบบไกลจัดๆเลยฮะ เนี่ยเนี่ย นี่ฮะยิงเนี่ยโอ้โหแบบไกลมาก อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะฮะผมเอาตัวยืนมาให้ทุกคนน่าจะได้เห็นชัดนะฮะเพราะว่าผมปรับเกียร์มานี่ตัวเปราะเลยนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวดูตัวบอสครับยืนหน้าป้อมนะเดี๋ยวดูว่าสอยเขาเป็นยังไง นี่ครับอ่านี่มาถึงนี่นะอ่านี่นี่เดี๋ยวรอก่อน นี่ยิงมา อ่ะ ได้ไหมนี่ครับโอ้โหสอยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เห็นชัดกว่านี้ <laughs> อยากให้ทุกคนเห็นถึงความไกลว่ามันยิงไกลมากๆเลยนะตัวเนี้ยเออยิงแบบยิงโหดอ่ะนะอ่ะเดี๋ยวมาดูครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ใกล้กว่านี้หน่อย คูณสองมา อ่ะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้เอามา นี่ครับเดี๋ยวมาดูนะ บอสนี่นะสุดจอฮะ นี่นี่ฮะนี่เห็นปะเนี่ยคือตัวเขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขายิงไอ้ตัวเขียวเนี่ยอ่ะนี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะทุกคนมันจะขึ้นแบบพลาดนี่ ขึ้นมานี่นี่เห็นปะยิงมาสุดจออ่ะมันไกลมากทุกคน แบบอือไกลไปไหนอ่ะ เนี่ย เนี่ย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 คือตัวอยู่นี่อ่ะแต่ยิงมายันนี่อ่ะครับเห็นปะยิงยิงดุยิงดุมากครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ยิงดุยิงดุมากครับอืมประมาณนี้นะครับสำหรับตัวบอสที่ ผมชอบมากเลยจุดนี้นะอ่ะเดี๋ยวพาตัวบอสไปเจอกับบาวร็อกหน่อยเออเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามาปรับบาวร็อกได้นี่ครับไปครับมาครับผมนะสำหรับบาวร็อกเก้าดาว max นะก็ผมจัดไว้แล้วอ่าเดี๋ยวผมเอาตัวยืนด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันโหดเพราะอะไรนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูเพราะว่าเราจะกลัวบาวล็อกกันบาวล็อกโอ้โห damage หนักล้วงไม่ได้แต่ตัวนี้ล้วงได้ตายแน่นอนนะฮะผมใช้คำนี้เลย เออล้วงได้ตายแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะอ่านี่ฮะ นี่ปล่อยไปครับ อ่า อ่ะบาวล็อกโยนมาครับไม่เป็นไรนะฮะบาวล็อกโยนมา โยนมาเราก็ตายนะครับเพราะว่าเราไม่ถึกเหมือนกัน เออ นี่เดี๋ยวให้ดู อ่ะนี่นะคือตัวนี้จะค่อนข้างช้าหน่อยเนาะในเรื่องของการยิงปืน Gatling ยิง skill จะช้านิดนึงนะแต่ได้เล่นนี่โหดแน่นอนนะครับ เอาไปขอพัดไว้ก่อนนะ อ่า นี่นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นเป็นกองทัพบาวล็อกไว้ อ่ะ นี่นะยิงแล้วเรียบร้อยครับบาวล็อกหาย นี่ฮะ อ่า ยังไงฮะนี่ฮะบาวล็อก เป็นไง ไหวหรือเปล่าเรียบร้อย <laughs> เออนะฮะก็ให้เห็นนะครับว่าอ่าตัวละครเนี่ย สามารถจัดการบาวล็อกได้นะครับก็คือมันยิงไกลนะฮะซึ่ง อ่าประมาณไหนก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะอ่ะอย่างสมมติว่าคือตัวละครเนี่ยมันยืนสี่ร้อยแปดสิบมันยืนไกลกว่าบาวล็อกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย key หลักของเรา ใครที่เปิดได้ตัวเนี้ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องหาตัวละครแท้งนะครับเก่งๆอึดๆมาให้ ไอ ดี นะครับเพื่อที่จะ ดันนะครับแล้วตัวละครเนี่ยจะสร้างกองทัพไปเรื่อยๆนะครับเออแล้วก็จะยิงบาวล็อกไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวทุกคนลองสังเกตดู นะ อืมเนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คือหาตัวละครแท้งมาดันให้ได้ เออหาตัวละครแท้งเนี่ยมาดันให้ได้ครับแล้วตัวเนี่ยจะพยายามสร้าง damage ไปเรื่อยๆก็จะยิงบาวล็อกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมแบบ มันแบบมันว้าวเออแต่ถ้าเทียบหนึ่งหนึ่งสู้ไม่ได้ อ่าถ้าเทียบหนึ่งหนึ่งนี้สู้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวละครมายืนให้ตัวนี้นะ ยิงบาวล็อกได้นะถ้าถามผมอืม ก็ถือว่าเป็นตัวที่มาอ่าช่วยได้นะครับมาช่วยปราบบาวล็อกได้เหมือนกันถ้าหนึ่งหนึ่งนะตอนนี้อาจจะยังไม่ไหวผมอาจจะต้องปั้น Ranger ตัวนี้ขึ้นเก้าดาว max ด้วยกันเดี๋ยวไว้ถ้าผมปั้นขึ้นเก้าดาว max เดี๋ยวผมจะเอามาหนึ่งหนึ่งกับบาวล็อกอีกรอบหนึ่ง จะใส่เกียร์สุดด้วยนะครับแต่มันค่อนข้างจำกัดนะตัวนี้มันต้องมีอัตราใช้ skill มันไม่ค่อยออกเนาะนะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป test ต่อไปนะครับจะเป็นความสามารถหยุดห้าวินาทีว่ามันเป็นยังไงแล้วมันดียังไงนะฮะอ่าหยุดห้าวินาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะผมก็ได้จัดทีมหยุดห้าวินาทีเรียบร้อยแล้วนะครับจะให้ทุกคนดูกันว่าโหดยังไงนะในความสามารถต่อต้านหยุดห้าวินาที จะสังเกตได้เลยว่าทีมนั้นจะมีหยุดห้าวินาทีถึงห้าตัว อ่าผมจะให้ติดเยอะๆแล้วทุกคนลองสังเกตนะครับว่าตัวบอสตัวใหม่ของเรานะฮะพอติดหยุดห้าวิปุ๊บจะมีโล่มาล้างโล่มาล้างตลอดจะทำให้เห็นเลยว่า เห็นปะเนี่ยจะมีโล่โล่มาล้างตลอดก็คือหยุดห้าวินาทีทำอะไรบอสใหม่ผมไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ทุกคนเห็นปะ เนี่ย เพราะฉะนั้นตัวบอส ถ้าปั้นเก้าดาว max เกียร์สุดไปเล่นบน top ตำนานยังไงก็มีโอกาสติดสูง เพราะว่าไม่กลัวหยุดห้าวินาทีเลยนะครับ เล่นได้เลย เออ อันนี้ผมให้ดูนะว่าแบบ ห้าวิคือไม่กลัว ไม่กลัวเลยครับ ห้าวิคือไม่กลัวก็แบบมาดิครับ อะไรเงี้ยเลยครับ เออ แบบมาดิ มาดิ อะไรเงี้ย มาเลยดิครับ อะไรเงี้ยได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกเกมนึง จะเห็นนะครับว่า ห้าวิมันจะแบบพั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 บแล้วก็จะมีโล่เด้งโล่เด้งเรื่อยๆเลย ก็คือต่อต้านหยุด ห้า วินาที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ติดไม่ใช่ครับ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อต้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โหดมาก เออ นี่ให้ดูชัดๆ โล่เด้งโล่เด้ง นะฮะ ห้าวิเอาไม่ลงนะฮะ เด้งอย่างเดียว นี่ รีปล่อย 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 อ่ะนี่ รีปล่อย อ่ะ ติดไหมติดไหมอ่ะ ติดปล่อยอีกแล้ว อ่ะ การอ่ะปล่อยต่อ นี่ฮะ เนี่ยแหละคือความโกง เออ ทำให้ผมเห็นนะว่าอนาคตหยุด ห้า วินาทีก็จะยากขึ้นนะในการเล่นนะ ถ้าเกิดว่ามีตัวหยุด ห้า วิแบบนี้มาแบบ สี่ตัว ห้าตัว หรือว่า เจ็ดตัว แปดตัว เขาก็เล่น ห้า วินาทีก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> เออ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ให้เห็นกันว่า มันบ่งบอกถึงอนาคตได้นะว่า ห้า วินาทีก็อาจจะ น่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูแบบบนท็อปตำนานไหมว่าเขาเปิดกันหรือยัง อ่า ตัวใหม่ๆนะ ตัวบอสตัวใหม่เปิดมาเล่นกันหรือยังนะฮะ เออ อ่ะ ยังไม่เห็นนะ อ่ะ ต้องรอก่อน แต่ผมคิดบอกได้เลยว่า ตัวบอสนะ เอาเรื่องนะ ผมใช้คำว่าเอาเรื่องเลยดีกว่านะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราลองจัดทีมไปเล่นใน พี วี พี กันหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับบอสตัวใหม่โหดหรือเปล่าไปครับ เรียบร้อยนะครับ ผมก็จัดทีมมาแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าบอสตัวใหม่เนี่ย เล่นใน พี วี พี จะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่พอเราเล่นจริงเนี่ย เราจะมีแบบ อ่า ตัวกันเยอะ แล้วตัวบอสเขาก็จะยืนไปได้เรื่อยๆเลยครับผมนะ นี่จะสังเกตนะ เนี่ยมันจะเล่นง่ายครับผมนะ เนี่ยคู่กับบาวล็อกก็โหดเลย <laughs> เออ เนี่ยเล่นคู่กับบาวล็อกโหดเลยนะครับ ใช้คำว่าโหดเลยได้เลยนะฮะ เนี่ยคู่กันได้เลย ไม่มีปัญหาครับ อืม อ่ะ โอ้ อาจจะช้านิดนึงนะ ทุกคนต้องขออภัยนะครับ อ่ะ นี่ฮะ ลุยต่อ นี่ครับ ลุยต่อเลย ยาวๆครับ ยาวๆ นี่ฮะ นี่นี่นี่ อ่า นี่ครับ บอสตัวใหม่นะฮะ อันนี้ผมเอาเล่นคู่กับบาวล็อกเลยนะ นี่ครับ ยืนอยู่ครับ ยืนอยู่ตรงนี้ ยิงอะหายครับผม อ่า แต่มันจะช้าหน่อยนะ มันขัดใจผมนิดนึงว่ะ ไอตอนจังหวะที่แบบ ขึ้นมานั่งบนถังแล้วเอาเกตลิงและยิงเงี้ย มัน มัน มันช้าไปนิดนึงนะ แต่มันก็ อ่ะ อาจจะโดนกักแหละ เนาะ เออ แอนิเมชันมัน มันไอ้นี่ไปหน่อยนึงนะฮะ แต่ก็ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ได้อยู่แล้วกันเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ได้อยู่แล้วกัน <laughs> ช้าไปนิดนึงก็ได้อยู่ อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ อ่ะ ลุยกันต่อนะ นี่ฮะ ก็คือเล่นมันเล่นมันเล่นมันเลย ถือว่าเป็นตัวชิงเงโอตัวหนึ่งก็ได้นะ ตัวเนี้ย <laughs> เออชิงเงโอที่มีต่อต้านห้าวินาทีนะเห็นปะติดเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยปล่อยได้ปกติเลยครับห้าวิติดเนี่ย แล้วก็ยิงแล้วก็ยิงแล้วก็ยิงฮะนี่ยิงยิงยิง ยิงเลยแล้วก็ยิงแล้วก็ยิงนะฮะนี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะโอ้โห สุดมากครับสุดมากบอกเลย นะ ผมไม่ค่อยได้ดันเท่าไหร่นะแต่ก็ให้ดูนะว่าเออว่ามันแบบ มันเล่นง่ายอ่ะเนาะทุกคนเล่นเล่นแบบเล่นเล่นมันนะฮะ เล่นได้อ่ะเดี๋ยวดูเจอบาวล็อกเก้าดาวแม็กนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะยิงบาวล็อกหายไหม อ่า เอาคูณสองออกนะอ่ะปล่อยมืออ่ะผมจะไม่ปล่อยบาวล็อกก็แล้วกันเนาะ เจอบาวล็อกเขานะฮะดูดิว่าตัวไอ้นี่จะยิงถึงบาวล็อกเขาไหม จะยิงไกลขนาดไหนนะไอตัวบอสตัวใหม่ให้เห็นไหมบาวล็อกล่วงไปแล้วนะฮะ นี่ stun จากตัวอะไรตัวอ่า ไอ้ไอ้น่าจะเป็นตัวนี้เนาะอ่านี่นี่นี่เห็นปะ ล่วงไปแล้วนะฮะบาวล็อก อ่ะเผลอไปปล่อยบาวล็อกว่ะ อ่านี่เห็นไหมล่วงมาแล้วเนี่ยฮะล่วงมาแล้วเนี่ยล่วงมาแล้วบาวล็อกล่วงมาแล้วนะครับนี่ฮะยิงล่วง อ่ะยิงล่วงเลยนะอ่านี่ยิงล่วงอีกแล้วนะฮะโอ้โห สุดยอดนะบอกเลย ยิงล่วงอย่างเดียวนะครับ อ่า ยิงล่วงอย่างเดียวบอกเลยครับ ห้าวิก็ไม่กลัวโอ้โหเป็นตัวที่แบบ มาฆ่าห้าวินาทีเลยดีกว่าเนาะเออ คือตอนเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพชัดเนาะเพราะว่ามันมีตัวละครน้อยที่มีต่อต้านถ้านับจริงๆนะถ้านับจริงๆในเกมณปัจจุบันนะตอนนี้ตัวละครที่ต่อต้านห้าวินาทีเนี่ยมีด้วยกันแค่สามตัวเท่านั้น อืมซึ่งสามตัวเนี่ยหลักๆนะที่ผมว่าใช้กันเนี่ยเป็นตัวบอสมืดหนึ่งตัวส่วนโคนี่กับมูนเนี่ย ผมยังไม่มั่นใจว่าจะนำมาเล่นได้ไหมนะครับเพราะว่าความสามารถต่อต้านห้าวิเนี่ย เขาอยู่นะฮะ อ่าในความสามารถเก้าดาวนะซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ในความสามารถของตัวละครเลยนะครับเออซึ่ง มีสามตัวนะครับอ่านี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้มีสามตัวแล้วทุกคนลองคิดว่าในอนาคตถ้ามีตัวความสามารถต่อต้านห้าวิมาเรื่อยๆแล้วเป็นตัวเก่งอ่ะใส่ตัวนี้หนึ่งตัวต่อต้านห้าวิอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวห้าวินาที หมด เพราะว่าต่อให้คุณเล่นห้าวิเขาก็ต่อต้านห้าวิก็เปล่าประโยชน์ห้าวินาทีนะฮะก็จะมาทางคอมโบตัดแร่ได้ตัวหนืดได้ เพิ่มแร่ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะอ่ะก็ในคลิปนี้มีเท่านี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะฮะก็น่าจะได้เห็นความเก่งกาจของตัวบอสตัวใหม่กันแล้วนะครับไว้เจอกันไรหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ